โอเคนะครับ ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Bee:MJ นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าโทรศัพท์รุ่น Wiko Power u10 นะครับ สเปคของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าจอ 6.8 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ความจุ 32 จิกะไบต์แล้วเขาบอกให้ 2 แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งได้ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีระบบล็อกหน้าจอ มีโอเค Google ให้ด้วยนะครับ บอกตรงนะครับ คลิปนี้นะครับผมถ่ายจนเหนื่อย คือผมถ่ายมา5คลิปได้แล้วเนี่ย เสียงหายบ้าง ภาพตัดมั่ง โอเค แต่ผมก็จะถ่ายต่อนะครับ คือกล่องเปรียบเทียบกับเจ้า Huawei Y5 เลยนะ โอเคนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ จะถูกกว่าเครื่องนี้ 1,000 บาทเลยนะ ถึง 2,000 ได้เลย เครื่องนี้นะ คือเครื่องนี้2,990ผมจบ แต่เครื่องนี้3,990ผมยังไม่จบ ผมซื้อฟิล์มใส่อีกประมาณ300-400เลย คือมันหลายบาทแล้วนะเครื่องเนี้ยถ้าตีเป็นมูลค่านะครับ ก็คือผมใช้ถ่ายอยู่นะ ถ้าถามว่าโทรศัพท์หายไปไหนนะครับ ผมใช้ถ่ายอยู่ โอเคนะครับ ก็นะครับ เจ้า Wiko Power u10 นะครับ กล่องเขาก็จะดูรักโลกอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกอย่างนึงก่อน สีจะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ เริ่มไปละ เปิดกล่องมานะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสแฮะโอเค เปิดมาเราก็จะเจอกับโทรศัพท์นะครับ แน่นอน ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซื้อโทรศัพท์แต่เจอโทรทัศน์มั้ง แต่อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเคสเก็บเพื่อความให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ คือผมถ่ายจนเหนื่อยแล้วทุกคน โอเคนะครับ เราก็ลอกฟิล์มออกก่อนนะ คือผมชอบฟีเจอร์เขามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะเคสออกมาก่อนปึ๊บเคสก็จะเป็นเคสอย่างนิ่มๆนะครับ ไม่ทำอะไรกรอบนะครับ ของผมมาของเจ้า Huawei Y5 มันจะเป็นเคสแบบยังไงอะมันจะเป็นพลาสติกแข็งๆอะเนี่ยครับฟีเจอร์เขาก็จะแบบเนี่ยดูนะคนเห็นปะโฟกัสหน่อยเต อย่างเงี้ยมันก็เห็นนะ แต่ว่ามัน นี่ เห็นไหมมันจะเหมือนผ้านะครับทุกคน แต่มันไม่ใช่ผ้านะ ของแถมในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่ารุ่นนี้นะครับ มีตรงนี้ด้วยให้อ่านนะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสแฮะ ประมาณนี้นะครับ ชอบอ่านกันเอาเองนะ ผมจะไปแบบเร็วๆ นะละ นี่รุ่นนี้ดีนะครับ มีอะแดปเตอร์ให้ด้วย มีสายชาร์จ แต่จริงๆสายชาร์จเขาไม่ได้รัดอันนี้มานะ แต่ว่าอันนี้ผมรัดเอง มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีหูฟังนะครับ มีคู่มือ3อย่างนะครับ แล้วก็จะมีที่เสียบซิมนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ว่าตุ่มไหนเป็นตุ่มไหนอะไรเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบของ OK Google นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับคู่มือหลายภาษา เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ เพราะผมไม่ค่อยรู้สเปคอะไรนะครับ ผมก็จะอ่านไปด้วยนะ ข้างบนนี้นะครับเป็นหูฟังนะครับ อันนี้เป็นกล้อง อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะครับเขาทำให้เฉย กล้องมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ มีแฟลชนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ นี่ตรงนี้ลำโพง แล้วก็จะมีระบบโอเค Google อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมี3ปุ่มมาโอเค Google ตรงนี้จะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ถือตรงนี้ แล้วก็จะมีเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วของแถมในกล่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะมี โทรศัพท์จะร่วง ก็จะมีโทรศัพท์มือถือคู่มือไม่ใช่ อันนี้เป็นฟิล์มเนาะ ฟิล์มกับเคส แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ สายชาร์จ คู่มือที่เสียบซิม หูฟังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยกันเลยนะครับ เหนื่อย ก็นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เจ้า Wiko Power u10 มาครอบครองนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านขายโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะครับ ไปถามเขาว่า มีโทรศัพท์รุ่น Wiko Power u10 ไหม เขาตอบว่ามีหรือไม่มี ถ้ามีก็ถ้าอยากได้ก็ซื้อ ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อ นะครับ เหนื่อย คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนนะ จึ๊บ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมี Wi-Fi โหมดใช้งานมือเดียว โหมดใช้งานมือเดียวคืออะไร กดเข้าไป นี่เห็นไหม จอก็จะย่อเล็กลง ทำให้เรา เลื่อนได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ อันนี้ปกติมันจะเลื่อนลงใช่ไหม แต่แค่เนี้ยเลื่อนขึ้นแล้วนะ ตึบ เราไม่ต้องแบบว่ามัวเลื่อนลงนะครับ เราก็ไปกดอย่างนี้นะ ไม่ต้องนะครับ กดเปิดโหมดใช้งานมือเดียวอย่างนี้ใช่ไหม กดแค่ตรงนี้ไหมครับ ถ้าเราถนัดมือนี้นะครับ เรากดตรงนี้ ถ้าถนัดมือนี้เรากดตรงนี้ นี่อย่างนี้ ถ้าขยะเต็มจอนะครับ กดขยะเต็มจอ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวสเปคอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ Wi-Fi ใช้งานมือเดียว บลูทูธห้ามรบกวน ไฟฉายอัตโนมัติ การประหยัดพลังงานก็คือประหยัดแบตนั่นเอง ตอนนี้ครับ 10 โมงแล้วนะ ก็ มีประหยัดพลังงาน กับ การประหยัดพลังงานขั้นพิเศษ แล้วก็มีการใช้ใกล้เคียงก็คือแบบว่าโอนรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีเน็ตมือถือ โหมดบนเครื่องบิน คืออะไรผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีโหมดอันเนี้ยเริ่มอัดหน้าจอเนี่ย แล้วก็โหมดเล่นเกม โหมดเล่นเกมก็คือโหมดห้ามรบกวนนั่นแหละ แล้วก็มีฮอตสปอต พื้นที่ อะไรเงี้ย การตั้งค่ากดอย่างนี้ได้ แล้วนี่เคสอย่าง อ๋อ อันนี้ก็คือโหมดทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดโฟกัสด้วย โอเคนะครับ ผมก็จะเลื่อนโหมดโฟกัสออกไปด้วยนะ เพราะผมต้องการโฟกัส ตึบ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ สเปคคร่าวๆนะครับ เมื่อกี้อะไรมันขึ้นเนี่ย อันนี้เราสามารถตั้งค่าหน้าแรกอะไรด้วยได้ด้วยนะครับ เยอะแยะ นะครับ ตั้งค่าวอลเปเปอร์ได้ด้วยนะครับ เราก็เลือกดูว่ารูปวอลเปเปอร์หรือวอลเปเปอร์อะไรยังไงนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เลือกหลากหลาย เดี๋ยวแล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย มันเอานาฬิกามาลงไม่ได้นะ กดเข้าไป มันมีรูปเดียวเลยเนี่ย แล้วก็เลือกในแกลเลอรี่มาใส่ได้นะ นี่นะครับ โอเค Google ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะ โอเค Google ผมสาบานได้นะว่าตอนก่อนเปิดคลิปผมจะคุยกับมันอยู่เลย เนี่ยกดปุ่มบนสุดนะ โอเค Google โอเค Google ทำไมมันสิบ่ได้นี่ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็โอเค Google ไม่คุยด้วยก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวขอเรากันตะค่าก่อนนะ มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมลืมบอกไปว่าสายชาร์จนะครับ เป็น Type C USB นะครับ Type C USB ไม่ค่อยโฟกัสอะใช้กับ iPhone ไม่ได้นะ นี่เป็น Type C USB อย่างนี้ โอเคนะคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้ย ถ่ายจนตามัว โอเค คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Let's go นะครับ ปิ้ว เกี่ยวกล้องมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ กล้องแตะกล้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ได้เนาะ10 นาทีพอดีแล้วผมว่า ปึ้ม